สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวแล้วนะคะเราชนะ .com อัปเดตตรวจสอบสิทธิ์คุณสมบัติลงทะเบียนเราชนะล่าสุด ครบจบที่นี่นะคะค่ะวันที่ 27 มกราคมนะคะ เราชนะรวมวิธีการตรวจสอบสิทธิ์คุณสมบัติ ลงทะเบียน www.raochana.com รับเงินเยียวยาวันไหน แบบครบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราชนะใครมีสิทธิ์เข้าร่วมบ้าง รับสิทธิ์อย่างไรนะคะ รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์อย่างไร กลุ่มที่ 1 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ต้องลงทะเบียน รับวงเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยวงเงินจะเข้าอัตโนมัตินะคะ 2. ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเลือกใช้วงเงินโครงการเราชนะนะคะ 3. วงเงินสุทธิเข้าทุกวันศุกร์เริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน หรือว่ากับโครงการคนละครึ่งนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ที่ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ 2. ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเลือกใช้สิทธิ์เราชนะนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ วงเงินจะเข้าทุกวันพฤหัสเริ่ม 18 กุมภาพันธ์ 64 นะคะสำหรับเกณฑ์การพิจารณาเป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ และพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ไม่เป็นผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ ไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาท หรือผู้มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่ 3 ประชาชนทั่วไป ลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเลือกใช้สิทธิ์เราชนะนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 เงินวงเงินเข้าวันพฤหัสบดีก็คือเริ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 นะคะสำหรับเกณฑ์การพิจารณาก็จะเป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่เป็นผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทหรือมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทนะคะอันนี้ก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจ Facebook ของกรุงไทยแคร์นะคะขอบคุณข้อมูลนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ